สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ถ้าคุณกำลังเหนื่อยใจกับปัญหาชีวิตว้าวุ่นใจกับคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ หรือกำลังสงสัยว่าทำไมกรรมดีต้องแพ้กรรมไหว งั้นขอแนะนำให้คุณรู้จักกับ พระภิกษุผู้ตอบทุกคำถามด้วยเหตุผล และราชาผู้ตั้งคำถามได้เฉียบคมชนิดที่ ถ้าเกิดในยุคนี้คงเป็นเจ้าของรายการ ตอบตรงใจไหมครับท่าน ใช่ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ มิลินทปัญหา หรือชื่อที่ฟังแล้วเหมือนบริษัทเครื่องเสียง แต่จริงๆ มันคือสุดยอดบทสนทนาระหว่างพระเจ้ามิลินท์กษัตริย์แห่งกรีกในชมพูทวีป กับพระนาคเสนพระอรหันต์ผู้ตอบทุกคำถามจนกษัตริย์ต้องยอมวางดาบ และนั่งฟังเหมือนเด็กอนุบาลเจอครูใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่หนังสือธรรมะธรรมดา แต่มันคือปรัชญาชีวิตที่ย่อยยากเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงวันหมดอายุ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ เข้าใจได้ และได้กำลังใจกลับไปแน่นอนครับ ตอนที่ 1 ใครเป็นคน ฉันเองหรือฉันเปลี่ยนไป หนึ่งในคำถามแรกของพระเจ้ามิลินคือ ท่านนาคเสนคนเราเมื่อโตขึ้นจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ เขายังเป็นคนเดิมหรือไม่ โอ้โห คำถามนี้ถ้าไปถามในวงเล่าเพื่อนก็คงตอบว่า กูยังรักเขาเหมือนเดิม แต่เขาเปลี่ยนไป แต่นี่คือการถามถึงตัวตนว่า เรายังเป็นเราจริงไหม หรือเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พระนาคเสนตอบว่า คนไม่ใช่สิ่งคงที่ แต่คือสิ่งที่เปลี่ยนตลอดเวลา เหมือนเปลวไฟของตะเกียง แม้จะมีชื่อว่าเปลวเดิม แต่ก็ไม่ใช่เปลวเดิมเสมอไปคำตอบนี้เรียบง่าย แต่มีกลิ่นความจริงเจืออยู่เต็มๆ เหมือนเวลาเรามองรูปตัวเองตอนม.ต้น แล้วสงสัยว่า ฉันเคยแต่งตัวแบบนี้จริง ๆ เหรอ ตอนที่2ทำดีแล้วได้อะไร ถ้าสุดท้ายก็ตายหมด อีกคำถามเด็ดของพระเจ้ามิลิน ที่เหมาะกับยุคนี้สุดๆ คือทำไมคนต้องทำดี ถ้าสุดท้ายก็ตายหมดอยู่ดี ใครเคยเหนื่อยกับการพยายามเป็นคนดี ยกมือขึ้นครับ พระนาคเสนตอบอย่างนิ่ง ๆ ว่า การทำดีเปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ ถึงตายแต่ยังทิ้งร่มเงาไว้ให้คนรุ่นหลัง ฟังแล้วจุกเลยครับ เหมือนโดนไม้เรียวจากพระอรหันต์ฟาดกลางใจ เพราะชีวิตอาจสั้น แต่ผลของการกระทำนั้นยืนยาว และเหนือไปกว่านั้น การทำดีไม่ใช่เพราะโลกจะเห็น แต่เพราะใจเราเป็นสุขในขณะทำนั่นแหละคือรางวัล ตอนที่ 3 ความสงสัยคือเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู เรื่องราวของมิลินทปัญหา ไม่ได้สอนให้เชื่อแบบตาบอด กลับกันเลยครับ มันสนับสนุนการตั้งคำถาม พระเจ้ามิลินถามทุกอย่างตั้งแต่ การเวียนว่ายตายเกิดคืออะไร ไปจนถึงพระนิพพานเป็นสิ่งมีอยู่หรือไม่มีอยู่ นี่ถ้าเกิดในยุคนี้ พระเจ้ามิลินคงเป็นยูทูบเบอร์สายคำถามอย่าง 5 เหตุผลที่กรรมดีมักแพ้คนปากจัด แต่พระนาคเสนไม่เคยโกรธ ไม่เคยเบื่อ ทั้งยังใช้คำอุปมาเปรียบเทียบอย่างสวยงามเช่น พระนิพพานเหมือนกับพื้นที่ว่างในอากาศ เรามองไม่เห็น แต่มันมีอยู่และจำเป็นต่อทุกสิ่ง เป็นคำตอบที่ไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่ปลุกสติให้เรามองลึกกว่าผิวน้ำ ตอนที่ 4 ปัญญาเหนืออำนาจ ช่วงท้ายของเรื่อง พระเจ้ามิลินยอมวางอาวุธ ยกพระแสงดาบแห่งเหตุผลแล้วกล่าวยอมรับในคำสอนของพระนาคเสนพร้อมออกบวช นี่คือชัยชนะของความเข้าใจ ไม่ใช่การเอาชนะ ในโลกยุคนี้ที่ใครๆก็อยากเป็นผู้ชนะ การยอมรับว่าตนยังมีสิ่งที่ไม่รู้ คือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วรรคทองจากมิลินทปัญหา แม้รู้ว่าชีวิตนี้เป็นเพียงการผ่านทาง ก็ควรรู้ทางให้ดีเพื่อไม่ให้หลง วรรคนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่มันแทงลึกครับ มันเหมือนกับเสียงกระซิบของชีวิตที่บอกเราว่า เฮ้ย อย่ามัววิ่งจนลืมดูป้ายทางนะเพื่อน เรื่องราวทั้งหมดที่คุณได้ฟังไปในวันนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของมิลินทปัญหาฉบับเต็มนั้น มีอีกหลายคำถาม หลายมุมมองที่ทั้งลึกซึ้งและใช้ได้กับชีวิตจริง ถ้าคุณชอบคิด ชอบถาม และอยากเข้าใจธรรมะในเชิงเหตุผล ไม่ใช่แค่ศรัทธาแบบลอยๆ ครับ ขอแนะนำให้ไปหาซื้อมิลินทปัญหาฉบับเต็มมาอ่านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฉบับวัดแบบวิชาการ หรือแบบย่อยง่าย ก็เลือกให้เหมาะกับใจได้เลย หวังว่าเรื่องราวของพระเจ้ามิลินและพระนาคเสนในวันนี้ จะให้กำลังใจ สติ และมุมมองใหม่ๆ กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ